ดีต่อใจใครๆก็ชอบ มีใครไม่ชอบไหมล่ะไอ้สัส
พร้อมกันครับ one two three four
เฮ้ยนี่เกมแสนดีนี่หว่า
ขอเสียง เอฟ ซี รถเบนซ์หน่อยเร็ว เร็ว
มิราด้าสายเด็ดลิมิเต็ดเจ็ดยาว มิราด้า
ต้องกบโสดจริงจริงก็เบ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 
คือเบนเทนนิสัน
ไม่มีปูผมไม่ไหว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 
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ขอทานสิเขาว่าทีเด็ดถ้าพี่ไม่เย็ดเสียใจนะคะ
รู้อยู่สมปูไทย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 
ยามองยาแม่งเอาแบ่งกันตาตาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาปวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองหอยยามองยาแม่งเอาแบ่ง
What you wanna do ไม่ต้องมารักกู กูให้เลย fuck you อีกทีนะ fuck you You know I can't
แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มี ก็ไม่ตายโดยฉันเชื่อไว้อย่างนั้นฉันร้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอ
วาเลนไทน์กูก็โสด